สวัสดีค่ะ Songkhla1 Station กับช่วงรอบรู้รอบรั้วสพป.สงขลาเขต1วันนี้อยู่กับดิฉันรสนาสโมสรผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปรับชมคลิปการสอนออนไลน์ของคุณครูปฐมาภรณ์ สานุกูล คุณครูจากโรงเรียนในเมืองจะมาสอนเราในเรื่องอะไรนั้นไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้ครูเมย์ปฐมาภรณ์ สานุกูลค่ะ วันนี้ครูเมย์มีนวัตกรรมทางคณิตศาสตร์ตัวใหม่มานำเสนอให้คุณครูและก็นักเรียนได้รับชมกันนะคะ จากชื่อค่ะ วงล้อของปัญหา Problem Wheel ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำไมถึงนำเสนอนวัตกรรมตัวนี้สำหรับคุณครูและก็นักเรียนของเราค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ถูกพัฒนาและถูกสร้างขึ้น โดยเชื่อว่าจะสามารถสร้างให้ผู้เรียนของเราฝึกกระบวนการคิด ฝึกกระบวนการแก้ปัญหาทำให้ผู้เรียนของเราคิดอย่างมีเหตุผล มีความคิดละเอียดถี่ถ้วน มีการตัดสินใจที่ดี และทำให้เขามีสมาธิค่ะ แต่จริงๆแล้วเราจะทราบดีค่ะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป้าหมายที่สำคัญที่สุดของการที่เราสอนวิชาคณิตศาสตร์ เพราะเราอยากให้ผู้เรียนของเราประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ทำให้เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีความสุข ซึ่งแปลว่าอะไรคะ แปลว่าเขากำลังสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเขาได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น แนวคิดที่สำคัญในการที่เราจะสอนคณิตศาสตร์จริงๆ ก็คือว่าเราเชื่อว่าปัญหาทางคณิตศาสตร์จริงๆ ถูกจำลองมาจากปัญหาที่อยู่ในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วเวลาเราจะแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ เราจะใช้กระบวนการที่เป็นลำดับขั้นตอนเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ และเชื่อว่ากระบวนการนี้แหละค่ะ ที่จะนำไปถูกใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเขาด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ คุณครูทุกท่านที่สอนคณิตศาสตร์หนีไม่พ้นตัวนี้ค่ะ เรานิยมให้เด็กของเราใช้กระบวนการแก้ปัญหาของโพยาซึ่งเป็นนักคิดของชาวฮังการี มีขั้นตอนในการแก้ปัญหาอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ เวลาเจอโจทย์คณิตศาสตร์ ขั้นที่ 1 ก็คือการทำความเข้าใจปัญหา ขั้นที่ 2 วางแผนการแก้ปัญหา ขั้นที่ 3 ดำเนินการแก้ปัญหา แล้วก็ขั้นที่ 4 ก็คือขั้นตรวจสอบผลค่ะ แต่ดังที่เห็นค่ะว่าลักษณะแนวทางในการแก้ปัญหาของโพยาจะเป็นเส้นตรง แต่ในเวลาถัดมาเมื่อโลกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วอ่ะ การแก้ปัญหาไม่จำเป็นจะต้องแก้ในทางตรงทางเดียวค่ะ เราก็เลยมีการพัฒนากระบวนการในการแก้ปัญหาของโพย่าให้ออกมาในลักษณะของการแก้ปัญหาแบบพลวัตค่ะ ให้เรามองเห็นได้ว่าจริงๆแล้วขั้นตอนก็ยังคงเป็น4ขั้นตอน คือยังคงมีความเข้าใจปัญหา ยังมีการวางแผน ยังมีการดำเนินการแก้ปัญหา สุดท้ายที่สุดก็มีการมองตรวจสอบย้อนกลับ แต่ลักษณะของเส้นจะเปลี่ยนไปค่ะ คือในแต่ละขั้นตอนสามารถที่จะมองย้อนกลับไปกลับมาได้ เพราะฉะนั้นวิธีการในการแก้ปัญหาก็ถูกสร้างขึ้นเป็นกระบวนการที่วนไปกลับไปกลับมาได้เช่นกัน แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า เวลานักเรียนของเราที่เขาไม่ค่อยเก่งมากนัก เวลาเขาเห็นกระบวนการเหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาแบบโพย่าแบบดั้งเดิม หรือจะเป็นกระบวนการแก้ปัญหาแบบพลวัต ปัญหามันเกิดขึ้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาจำลำดับขั้นตอน4ขั้นนี้ไม่ได้นะคะ แต่ปัญหามันเริ่มส่งผลให้เห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขามีปัญหาตั้งแต่ขั้นที่1แล้วก็ขั้นที่2ค่ะ คือเขาไม่รู้เหมือนกันว่าไอกระบวนการการทำความเข้าใจปัญหาเนี่ย เวลาเขาไปหาโจทย์ปัญหาเขาจะคิดมันยังไง แล้วหลังจากคิดตรงขั้นที่1ไม่ออกแน่นอนที่สุดค่ะ ขั้นที่2เขาก็จะทำไม่ได้ เพราะนั้น วงล้อของปัญหาตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยนักวิชาการทางคณิตศาสตร์ของประเทศสิงคโปร์ค่ะ คือลีแล้วก็ ลีแชงนะคะ ได้มีการพัฒนาวงล้อของปัญหาตัวนี้ขึ้นมา เพราะเขามีความเชื่อว่าวงล้อตัวนี้จะเข้าไปช่วยให้ผู้เรียนที่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ มีการพัฒนาผลการเรียนที่เพิ่มขึ้นค่ะ ถามว่ามันขึ้นมาได้ยังไง มันไปช่วยแก้ปัญหาตรงไหน เนื่องจากเมื่อสักครู่นี้ค่ะ คุณครูได้เห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้น มันเริ่มต้นที่ตั้งแต่กระบวนการการแก้ปัญหาในขั้นที่1และขั้นที่2ก็คือขั้นการทำความเข้าใจปัญหา ขั้นการวางแผนของปัญหา วงล้อของปัญหาจะเข้าไปคลี่ในขั้นตอนที่1กับขั้นตอนที่2ให้ชัดเจนมากขึ้น โดยไปเพิ่มจุดเน้น ในลักษณะที่ออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ โดยมองขั้นที่1กับขั้นที่2ถูกพัฒนาขึ้นมาให้เป็น5ขั้นเล็กๆ โดยเห็นอย่างชัดเจนค่ะว่ามองจากโจทย์ปัญหาจะเห็นขั้นที่1ก็คือสิ่งที่เขาให้มา วงที่2ก็คือโจทย์ให้หาอะไร วงที่3เราสามารถที่จะเขียนโจทย์ปัญหานี้ให้มองเป็นในลักษณะรูปภาพได้หรือเปล่า หัวข้อที่4ก็คือโจทย์ปัญหาเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับหัวข้ออะไรทางคณิตศาสตร์ และหัวข้อที่5ก็คือว่าโจทย์ข้อนี้จะสามารถสร้างเป็นรูปแบบในการแก้โจทย์ปัญหาได้ยังไงค่ะ นี่ลองมาดูกันนะคะว่าถ้าเราไปเจอโจทย์ปัญหาจริงๆ เราจะใช้วงล้อของปัญหานี้ยังไงในการแก้ปัญหาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการนำไปใช้วงล้อของปัญหานะคะ โจทย์ข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องเศษส่วนนะคะ ก็คือน้ำหวานเศษ6ส่วน11 ลิตร แบ่งใส่ถุงเท่าๆกัน3ถุง จะได้น้ำหวานถุงละกี่ลิตรค่ะ จากลักษณะโจทย์ก็ไม่ได้ดูยากนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองมาใช้วงล้อของปัญหาในการตีโจทย์ข้อนี้นะคะ วงล้อของปัญหาก็คือว่าก่อนอื่นนะคะ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นลักษณะโจทย์ปัญหาที่เราได้มา ก้อนที่1ก็คือสิ่งที่ได้ค่ะ สิ่งที่ให้คือโจทย์ให้อะไรมาบ้าง เราก็จะเขียนเลยค่ะ ตอนนี้ว่าโจทย์ให้สิ่งที่โจทย์ให้ก็คือ 1 น้ำหวานเศษ6ส่วน11 ลิตร ส่วนที่ 2 ก็คือเราจะเอาน้ำหวานตัวนี้ไปแบ่งใส่ถุงเท่าๆกันจำนวน 3 ถุงนะคะ แล้วเขาให้เราหาอะไร เขากำลังจะให้เราหาว่าสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยน้ำหวานแต่ละถุงจะเป็นถุงละกี่ลิตรค่ะ จากโจทย์ดังกล่าว ก็ผู้เรียนจะต้องมานั่งคิดค่ะว่าจากโจทย์ลักษณะนี้เราสามารถที่จะวาดเป็นรูปภาพได้หรือเปล่า เพราะนั้นในโจทย์ลักษณะเศษส่วนก็สามารถที่จะวาดเป็นรูปภาพได้ค่ะ คือตอนนี้น้ำหวานของเราถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด 11 ส่วน แต่มีอยู่จริงแค่ 6 ส่วน หลังจากนั้นก็นำ6ส่วนนี้มาแบ่งใส่ถุงเท่าๆกัน 3 ถุงค่ะ ตามลักษณะที่เราวาดภาพ จากภาพก็จะพอมองเห็นแล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วคำตอบเนี่ย กำลังมองเห็นมีการทับซ้อนกัน เพราะฉะนั้นจากภาพจะพอได้คำตอบอยู่ แต่ถามว่าถัดมาเนี่ยเขาจะรู้ไหมเมื่อเขาเริ่มวาดภาพ เขาจะเริ่มรู้ตัวว่าหัวข้อที่4เนี่ย เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรค่ะ เพราะฉะนั้นในหัวข้อที่4เขาจะรู้ว่านักเรียนจะทราบทันทีว่า เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเศษส่วน แล้วเป็นเรื่องเศษส่วนในส่วนของอะไร เป็นการบวก การลบ การคูณ หรือว่าการหาร เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้ค่ะ เราจะเห็นคำว่าแบ่งใส่ถุงเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นหัวข้อของการหารเศษส่วนกับจำนวนเต็มนะคะ ถัดมารูปแบบที่เราจะเอามาใช้ ผู้เรียนก็จะไปนั่งนึกค่ะ นั่งคิดว่าถ้าเป็นการหารเศษส่วนกับจำนวนเต็ม เขาจะต้องใช้รูปแบบในการหาคำตอบได้อย่างไรบ้าง หลังจากนั้นเมื่อทำครบ 5 กระบวนการนี้แล้วค่ะ ก็สามารถทำให้ผู้เรียนเนี่ยไปทำโจทย์ในลักษณะการแสดงวิธีทำได้แล้วค่ะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการการแสดงวิธีทำปกติ ก็คือขั้นที่ 3 ขั้นที่ 4 ของโพย่านะคะ ก็คือไปดำเนินการแก้ปัญหาแล้วก็มาตรวจสอบผลค่ะ เพราะนั้นวิธีทำก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ บรรทัดที่ 1 ก็คือมีน้ำหวานเศษ6ส่วน11 ลิตร หลังจากนั้นข้อ 2 ก็คือนำมาแบ่งใส่ถุงเท่าๆกัน 3 ถุง คำตอบก็คือจะได้น้ำหวานถุงละ ก็นำรูปแบบในขั้นที่ 5 นะคะ มาใช้ในการตอบคำถามค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือจะได้น้ำหวานถุงละเศษ2ส่วน11 ลิตรค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นมาลองทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวงล้อของปัญหาจะสามารถให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจกระบวนการในการแก้ปัญหาในขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2 ก็คือการทำความเข้าใจโจทย์และการวางแผนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ โดยแทนที่ว่าผู้เรียนจะต้องนั่งนึกเองว่าเขาจะต้องรู้อะไรบ้าง วงล้อของปัญหาจะทำให้ผู้เรียนสามารถรู้ตัวค่ะว่าเขาจะต้องทำทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ คือ 1. โจทย์ให้อะไรเขามาบ้าง 2. โจทย์กำลังให้เขาหาอะไร 3. จากโจทย์นี้เราสามารถที่จะวาดเป็นรูปภาพได้หรือเปล่า 4. จากโจทย์นี้มันเกี่ยวข้องกับหัวข้ออะไรในวิชาคณิตศาสตร์ และ 5. จากหัวข้อที่ 4 ทำให้เขาสามารถจะหารูปแบบในการที่จะใช้ในการแสดงวิธีการหาคำตอบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณครู ครูเมย์หวังว่าวงล้อของปัญหาจะทำให้คุณครูพาให้เด็กนำตัวนี้ไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนออนไลน์ของคุณครูปฐมาภรณ์ สานุกูลหรือว่าคุณครูเมย์ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูเมย์ก็คือนำนวัตกรรมในวิชาคณิตศาสตร์มาสอนพวกเรานั่นเอง ก็คือในเรื่องของวงล้อแก้ปัญหานะคะ ก็คือจะประกอบด้วยทั้งหมด 5 ขั้นตอนที่คุณครูเมย์สอนเมื่อกี้ นั่นก็คือ 1. สิ่งที่โจทย์ให้ 2. โจทย์ให้หาอะไร 3. เราสามารถวาดรูปในสิ่งที่โจทย์ให้หาได้หรือเปล่า 4. นะคะ หัวข้อเราสามารถระบุว่าโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยเกี่ยวกับหัวข้อคณิตศาสตร์ในด้านใด และ 5 นะคะ เราสามารถระบุรูปแบบการแสดงคำตอบทางคณิตศาสตร์ออกมาได้หรือเปล่านะคะ นั่นก็คือ 5 ขั้นตอนทั้งหมดที่ครูเมย์สอนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Songkhla1 Station กับช่วงรอบรู้รอบรั้วสพป.สงขลาเขต1ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่เราจะนำคลิปการสอนของคุณครูท่านใดมาออกอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ และอย่าลืมติดตามช่อง Songkhla1 Station เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็คนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ